ครับ สวัสดีครับ liquimoly รังสิตครับ อันนี้มี Toyota Revo สี่ ประตูครับ สี่ นะครับ เอามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ก็มีโปรแถมนะครับ จุกๆไปเลยนะครับอันนี้แถม Engine flush Plus นะครับ เดี๋ยวเราเติมเข้าไปในเครื่องยนต์แล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ จากนั้นเราก็ทำการถ่ายทิ้งนะ แล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเครื่องใหม่แล้วก็แถมอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น oil additive นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะแถมตัวนี้นะ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะ ตัวนี้ก็เป็นหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ไปเคลือบเครื่องยนต์ด้วยนะครับ สองตัวนี้มูลค่า พันสองร้อย นะครับนะเติมน้ำมัน สองพัน กว่าแถม พันสองร้อย นะ คุ้มหรือเปล่า มาลองใช้บริการดู ไปครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายน้ำมันออกกัน Toyota Revo นะครับ อันนี้ไมล์แสนสามนะครับ เกียร์ธรรมดานะฮะนานๆเนี่ยยังเห็นเกียร์ธรรมดาอยู่ ต้องเหยียบคลัตช์นะ เอ่อ ฟลัซชิ่งนะครับ แล้วก็ให้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยดับเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจเช็คของเหลวต่างๆครับว่ามีอะไรพร่องไหมนะครับ มาใช้บริการที่ช็อปของเรานะครับ ก็ อะไรขาดนะครับ ก็จะเติมให้นะครับ ไม่ได้คิดเงิน น้ำหล่อเย็นก็ยังเต็มดีนะ น้ำมัน power ก็ยังโอเคนะครับ น้ำมันเบรกก็อยู่ในระดับนะครับ เปลี่ยนกรองนะครับ แล้วก็ เทน้ำมันลงมาในกรองก่อนนะครับ แล้วก็ติดตั้งขึ้นไปนะครับ ครับเติมน้ำมันลงไปเรียบร้อยนะ แล้วก็ทำการ เติมไอ oil additive นะตัวนี้ก็แถมให้ฟรีนะตัวนี้มูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะ เช็คคุณภาพนะ นี่ของศูนย์นะฮะใช้งานมานานแล้วนะครับ ตัวเลขก็ยังสวยอยู่นี่ฮะ เนี่ยตัวเลขสวยๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ รอให้มันตกต่ำกว่าสักเลขสิบนะแล้วค่อยมาเปลี่ยน หรือว่าถึงอายุการใช้งานนะครับ ส่วนถ้าเป็นของปลอมนะครับมันจะไม่ขึ้นเลยครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ รับของแถมไปนะครับ ฟลัซชิ่งนะครับกับ oil additive นะฮะสนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ